ผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมส่วนใหญ่ จะได้รับการดูแลอยู่ในครอบครัวและชุมชน บทบาทหน้าที่หลักในการดูแลจึงเป็นสมาชิกในครอบครัว โดยมีการสนับสนุนการดูแลจากหน่วยงานภาครัฐ ในระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข หรือ Long Term Care สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ประกอบด้วยการดูแลที่บ้านในชุมชนและในหน่วยบริการ โดยการให้การบริการสาธารณสุขและบริการสังคมที่มุ่งเน้นในการฟื้นฟูบำบัด รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพ โดยทีมสหสาขาวิชาชีพจากหน่วยบริการปฐมภูมิ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล จะให้การบริการดูแลสุขภาพเชิงรุกถึงที่บ้านอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ตามปัญหาสุขภาพที่ประเมินได้ และตามชุดสิทธิประโยชน์ ซึ่งจะมีการเชื่อมโยงของระบบให้การดูแลอย่างต่อเนื่อง เมื่อแพทย์ พยาบาลคลินิกผู้สูงอายุ ตรวจประเมินรักษา วินิจฉัย ตลอดจนให้คำแนะนำผู้ป่วยและญาติแล้ว จะประสานและส่งผู้ป่วยมาที่ศูนย์ ซี โอ ซี เพื่อดูแลต่อเนื่องที่บ้านและชุมชน ซึ่งทีมหมอครอบครัว ทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลหนองบัวลำภู ร่วมกับ Care Manager Caregiver โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ได้มีกิจกรรมติดตามเยี่ยมบ้านเชิงรุก กลุ่มผู้สูงอายุสมองเสื่อมที่บ้าน โดยที่ทีมสหสาขาวิชาชีพ จะเตรียมข้อมูลผู้ป่วยก่อนลงเยี่ยมบ้าน เพื่อลงติดตามเยี่ยมบ้านให้การดูแลตามบทบาทวิชาชีพ การลงเยี่ยมบ้านที่นำทีมการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัว มีพยาบาลศูนย์ ซี โอ ซี เป็นผู้ประสานงานทีมในพื้นที่ และให้ข้อมูลผู้ป่วยกับทีมเยี่ยมบ้านในแต่ละครั้ง ทีมสหสาขาวิชาชีพ จะให้การดูแลตามปัญหาผู้สูงอายุที่ประเมินได้ มีการประเมินความรู้ทักษะญาติ ภาวะความเครียด ความกังวล ภาระการดูแลของครอบครัว โดยเป้าหมายสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุภาวะสมองเสื่อมระยะยาว คือการยืดอายุของการพึ่งพาตนเองของผู้สูงอายุให้ได้ยาวนานที่สุด ให้การช่วยเหลือในกรณีที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ทางสังคมได้ในขณะนั้น อันจะส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำเนินชีวิตให้เป็นอิสระเท่าที่จะเป็นไปได้
ขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการทางด้านสาธารณสุขที่มาเยี่ยมคุณยายนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมแพทย์นะคะที่มาเยี่ยมบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ